สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ อุปกรณ์ของผมที่จะทำลดอุณหภูมิภายในห้องให้จากอากาศร้อนเป็นอากาศเย็นใช่ไหมครับ กล่องโฟม พัดลม ถุงพลาสติก แล้วอุปกรณ์ตามนี้ครับ ขั้นตอนแรกของเราเลยนะครับ เราก็เอากล่องโฟมเรา เงยขึ้นนะครับ เราก็เอาไม้บรรทัดเรา มัดวาดรูปให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เราก็วาดรูปลงไปให้รูปสี่เหลี่ยมนะครับ วาดลงไปเลยนะครับ พอเราวาดได้รูปสี่เหลี่ยมแบบนี้เราก็ตัดกล่องโฟมเราออกนะครับ เราก็ตัดกล่องโฟมเราออกเลย ตอนตัดระวังความคมของคัตเตอร์ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ตัดขาดออกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตัดขาดออกแล้ว แล้วก็ดันลงไปนะครับ พอเราตัดขาดได้แล้วนะครับ เราก็ดันลงไป ค่อยๆดันลงไปนะครับ พอเราปิด ลงได้แบบนี้นะครับ เราก็นำพัดลมเรานะครับ เอาพัดลมเรา มาวัดลงไปนะครับ ตรงฝาด้านบนของกล่องโฟมนะครับ พอเราวัดได้แบบนี้นะครับ เราก็ใช้ ปากกาเมจิเหมือนเดิมนะครับ เอามาวาดลง ตรงรอบตูดพัดลมเรานะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ปากกาเมจิวาดโดยรอบแล้วนะครับ แล้วก็พัดลมเราออกวางไว้นะครับ แล้วก็นำคัตเตอร์เรา มาตัด รูปทรงกลมเราที่เราวาดไว้นะครับ ตอนนี้ผมก็ตัดรอบรูปทรงกลมแล้วนะครับ ผมตัดรอบได้แล้ว แล้วก็ดันลงไปเลยนะครับ ค่อยๆดันลงไปนะครับ ระวังฝาโฟมเราจะหักนะครับ ค่อยๆดันลงไป ดันให้เขาหล่นลงไปเลยนะครับ ตอนนี้เขาก็หล่นลงไปแล้วนะครับ พอเขาหล่นลงไปแล้วเราก็หยิบออกมา แล้วก็มาปิดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เอาถุงเรา ที่เราตัดไว้นะครับ เอามาแปะลง ตรงที่โฟมที่เราตัดไว้นะครับ มาแปะลงไปเลย พอเราแปะได้แบบนี้นะครับ เราก็ตัดออกนะครับ ตัดออกไปเลย พอเราตัดออกได้แบบนี้นะครับ เราก็มาตัดให้เป็นเส้นๆนะครับ ตัดลงไปเป็นเส้นๆ ระวังความคมคัตเตอร์นะครับ ตอนนี้ผมก็ ตัดได้เป็นแบบนี้นะครับ ให้เป็นริ้วๆแบบนี้นะครับ แล้วผมก็นำกาวสองหน้ามาแปะข้างหลังนะครับ แล้วก็ลอกกาวสองหน้าเราออกเลยนะครับ ลอกกาวสองหน้าออกไปเลย พอลอกกาวสองหน้าออกได้แล้ว เราก็เอามาแปะลง ตรงที่เราตัดไปนะครับ แปะลงให้ตรงๆนะครับ กดให้เขาแน่นนะครับ พอเราแปะลงได้แบบนี้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จับตั้งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราก็หยิบน้ำแข็งในตู้เย็นกันมาเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็หยิบน้ำแข็งจากตู้เย็นผมมาแล้วนะครับ เราก็นำน้ำแข็งเรา ใส่ลงไปในกล่องเลยนะครับ น้ำแข็งเราใส่ลงไปในกล่องเลย ใส่ลงไปให้ได้แบบนี้นะครับ ใส่เรียงลงไปเลยนะครับ ผมก็ใส่น้ำแข็งลงไปนะครับ ทั้งหมด 11 ขวดนะครับ เย็นมากเลยนะครับ แข็งมากเลยนะครับ พอเราใส่ได้แบบนี้นะครับ เราก็เอาฝาของเรา ที่เราทำไว้นะครับ เอามาใส่ลง ประกอบเหมือนเดิมนะครับ ใส่ลงไป เราก็เอาพัดลมเรานะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ตรงที่เราตัดไว้นะครับ ใส่ลงไปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เปิดพัดลมเราเพื่อ ให้ความเย็น ไหลออกไปครับ จากดูด อากาศ ร้อน ให้ออกไปเป็นอากาศเย็นครับทีนี้ผมก็จะเปิดพัดลมเลยนะครับ ผมเปิดพัดลมแล้วนะครับ เราก็ เอาใส่วางลงไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ จากลมร้อน ก็กลายเป็นลมเย็น ลดอุณหภูมิภายในห้องเราได้เลยครับ 3-4 องศาครับ และน้ำแข็งที่เราอัดช่องฟิตไว้แข็งนะครับ อยู่ได้ 2 ชั่วโมงเต็มๆเลยครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ